มาครับนะเช้านี้เอาของสวยๆมาเปิดกันแต่เช้าเลย ก็วันนี้ก็จะเอามาให้นะเลือกชมเลยนะครับ เป็นรุ่นเดียวกันทั้งหมด3ตัวเลยนะครับ เอาตัวที่ไม่สวยก่อนตัวนี้ เป็นชิมาโน่ ultrega ตำหนิของเขาคือ ตรงนี้เห็นไหมครับนี่ ตรงท้ายเขาเนี่ย มันไม่มี กาดปิดตูดหายหรือแตกผมไม่แน่ใจแต่มันมาอย่างนี้ แต่ ดูความ smooth ของเขา แล้ว ตัวนี้ แขนน่าจะไม่ใช่ของเดิม น่าจะเป็นของเออร์นอส นี่ครับ แต่ลื่นไหมถามว่าลื่นไหมลื่น สุด เดินหน้าถอยหลัง ได้นะครับ นี่ตัวนี้ เป็นรอกคิดไปเป็นราคาประหยัดตัวนี้เป็นราคาประหยัด เอาไป คลิกเสียงมีนะครับ มีคลิกเสียง เบรก ชิมาโน่เบรก แน่นนะครับนี่ เบรกได้อีก อ๋อ ห้องเบรกใหญ่นะครับพวกนี้ ห้องเบรกเขาใหญ่มาก เกลียวยาวด้วยไม่ต้องกลัวฝาหล่นหายนะครับนี่ห้องเบรก นี่ จานเบรกเริ่มเทิม ครับก็เป็นรอกราคาประหยัดไปนะตัวนี้ ก็ นะที่ คิดว่าจะเอาไปทำเป็นอะไรก็ได้ เก็บไว้ก็ไม่ได้เสียอะไรเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันจะเริ่มหาไม่ค่อยได้แล้วครับ ultrega อย่างเงี้ย spool ก็ยังสวยๆอยู่ครับตัวนี้ผ่านไปเนาะ มาดูตัวนี้สวยขึ้นมาอีกนิดนึง ตัวนี้ครบสมบูรณ์สวยแขนปกติเดิมทุกอย่างเป็นแขนเสียบนะครับ <coughs> นี่ หมุนเป็นไงมาดูนี่ ไม่ต้องบอก นุ่มลื่นทุกตัวครับนี่ ไหม นี่ นุ่มลื่นมากตัวนี้ ตัวนี้ก็ขอนะเขามาทำรีวิวนิดนึงเพราะว่าปิดไปเมื่อกี้นี่เอง <laughs> มาแต่เช้าเลย อะไรรีวิวให้น้าดูไปด้วยเลยตัวที่น้ารับไปนะครับตัวนี้นะครับเนี่ย ปิดไปเรียบร้อยแล้วอันนี้ราคา ออกกลางๆ ครับ สวยงาม สภาพ วิบวับ หรูหรา หมาเห่ากระเบื้องเคลือบ <laughs> นี่ หน้ารอกแข็งแรง ไม่ล้าไม่อ่อน นี่ เดินหน้าถอยหลังปกติ น็อตหมุนอยู่แล้ว ครับ เรามาตัว ระดับงานเกรดสะสมครับ รอกงานกล่องนอนกล่องเลยตัวนี้ นี่โอ้ยไม่อยากจะจับ <laughs> ก็จะมีไดแกรมมีป้ายอะไรมาอยู่ในนี้ครบนะครับเนี่ย เป็นงานกล่องของเขานี่สภาพ ตัวนี้ถือว่า กิฟในบรรดาที่ผมนั่นละเจอมาละของ ultrega ตัวนี้เป็นเบอร์ 2,000 รุ่นนี้ 2,500 ตัวนี้ 2,000 อันนี้ก็ 2,000 นี่ กริป ตัวนี้ก็ราคาจะโดดนิดนึง เพราะว่าทั้งสวยและ มีกล่องมาให้ด้วยขายกล่องด้วยนี่แหละ <laughs> นี่ครับ กิฟนานาที่ชอบงานสะสมหรือว่า จะเอาไปขิง สวยมากครับตัวนี้ งานขิงงานสะสมได้ครับ <laughs> เอาไปขิงก็รอกสมัยใหม่ หมุนไม่ต้องนั่นครับไม่มีเสียงอะไรเลยหมุนเป็นสำลีเลยตัวนี้ <laughs> นี่ครับ ultrega วิบวับวิบวับแวววาว นี่ มันไม่โฟกัส โฟกัสหน่อยโอเค นี่ครับ ก็ถ้าสนใจก็นี่ อย่างนี้ยัง เล่นลื่นเลยครับนี่ ลื่นไหมล่ะนี่ ไม่ต้องปั่นเลยครับ ครับ ultrega แน่นอนอยู่แล้ว ก็เอามาฝากไว้ให้นะเผื่อนะที่มีกำลังนะครับตัวนี้ซื้อเก็บไว้เถอะ นี่หมุนเลื่อนติ้วแต่ผมก็ไม่อยากขายแล้วผมเสียดายตัวเนี้ย ดู นี่ลื่นไหมครับ ครับ เป็นงานเกียรติสะสมผมแล้วผมก็เอามาให้นะเลือกชมว่า มีมา3ตัวแต่ตัวนี้ ขออนุญาตนะเขาแล้วตัวนี้ไปแล้วนี่ไปเมื่อกี้นี่เองขอบพระคุณนามากครับนี่ก็ คงต้องเป็นมานำเสนอตัวนี้แหละครับเนี่ย สภาพก็จะประมาณ แต่ถามว่าเอาไปใช้งานนี่ ติ้วเลยนะ ฝากไว้ครับกับตัวนี้แล้วกันวันนี้ อีกตัวหนึ่ง